ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาพบกันในหนังสือของเรื่องประวัติของหลวงพ่อปาน แต่ถ้าว่าตอนนี้เป็นตอนที่อาตมาเล่าถึงเรื่องอาตมาตายครั้งที่หนึ่ง ในวันก่อนมาจบลง ตอนที่นอนอยู่แล้วก็ภาวนาเห็นพระ แล้วก็ดูมันว่าการภาวนาคราวนั้นจะเป็นการภาวนาการตายมากกว่า แต่ถึงว่าจะเป็นการภาวนาการตายแต่ว่าจงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าจิตเตอสังคิริเถสุคติปาติกังขา แต่ก่อนที่จะตายที่กำลังใจเป็นกุศลคือนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดี ก็มีเหตุที่จะไปสวรรค์ได้ ตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสไว้ในเรื่อง ของมัตตกุณฑลีเทพบุตร ที่ตอบกาทินกะปุปกะพราหมณ์ ว่าคนที่ไม่เคยให้ทานไม่เคยรักษาศีลไม่เคยฟังเทศน์ เพียงแต่เพียงนึกถึงเราตถาคตอย่างเดียวจะไปสวรรค์ไม่ใช่นับได้ร้อยไม่ใช่นับได้พัน ไม่ใช่นับได้หมื่นไม่ใช่นับได้แสน หมายความว่าไปได้มากกว่านั้น เรื่องนั้นเป็นเรื่องในธรรมบทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยืนยันไว้ ก็ขอนำมารับกับเรื่องนี้เพียงแค่นิดหน่อย วันนี้ก็จะคุยกันต่อไป ตามหนังสือตอนนั้นว่าอาตมามีความรู้สึกรักท่านมาก พระองค์นั้นสีท่านเหลืองอร่ามหน้าก็ยิ้มสวย กลิ่นธูปก็หอมตลบ รู้สึกว่ามีความสบายใจมาก เมื่อหลับตาลงไปก็เห็นภาพพระรอยที่หน้าอยู่เสมอ ภาวนาไปไม่กี่นาที อาการทางปวดท้องที่รู้สึก ก็มีความรู้สึกว่าคลายตัวลง สำหรับตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท มาทราบตอนภายหลังว่าอาการความปวดท้องคลายลงหรือทุกขเวทนาคลายลง ตัวนี้เป็นกำลังของจิตที่เข้าถึงอุปจารสมาธิ แล้วก็พร้อมกับเห็นภาพพระที่ลอยตรงหน้าสวยมากขึ้นทุกที เดิมเป็นสีเหลือง แบบสีเหลืองธรรมดาธรรมดา ต่อมาก็เพิ่มเป็นสีสดใสขึ้นทีละน้อยละน้อยจนเห็นชัด สำหรับตอนนี้เป็นอุปจารสมาธิที่มีความเข้มข้นขึ้นในด้านของสมาธิจิต ต่อมาก็เกิดเป็นแสงเป็นประกายคล้ายเพชร เหมือนกับเพชรอย่างดีที่ถูกแสงไฟตอนนี้อารมณ์จิตเป็นฌาน ก็มาพูดกันตอนหลังนี่นะตอนนั้นอาตมาก็ไม่รู้ ตอนนี้จิตเริ่มเป็นฌานสมาบัติ แล้วก็เป็นกายแพรวพราวไปทั้งองค์ จนกระทั่งมีความรู้สึกเพลิดเพลินกับความสวยงามของภาพพระ ตอนนี้ก็เลยลืมความเจ็บปวดเสียสิ้น ตอนที่มีจิตเพลิดเพลินกับความสวยงามของพระ ตอนนี้ถ้าว่ากันโดยฌานบรรดาท่านพุทธบริษัท เขาถือว่าเป็นเอกคตากับอุเบกขา คือเอกคตามีจิตจับพระเป็นอารมณ์ จับไว้จุดเดียวคือมีความสวยก็พอใจในความสวย อุเบกขาทิ้งความรู้สึกทางกายเสีย ตอนนี้ท่านถือว่าเป็นฌานสี่ ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่รับฟังแล้วก็ทราบตามนี้ด้วย เพราะว่าจิตเป็นประกายเห็นเป็นประกายสวยสดงดงาม จิตจับอยู่เฉพาะพระ แล้วก็ลืมความรู้สึกทางกาย ความจริงจะว่าลืมไม่ใช่ลืม เพราะว่าฌานสี่นี่จิตกับกายแยกกันอย่างเด็ดขาด คือจิตไม่ยอมรับรู้ความสัมผัสทางกายที่เรียกกันว่าฌานสี่ จิตจับพระเป็นอารมณ์จุดเดียวเป็นเอกคตารมณ์เป็นอารมณ์หนึ่ง อันหนึ่ง จับไว้เฉพาะหนึ่งไม่มีสอง และก็อุเบกขาวางเฉยตามความรู้สึกของร่างกายคือจิตมันแยกจากกายนั่นเอง อ่านกันต่อไปว่ามันไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดเลยเวลาผ่านไปประมาณ 9 นาฬิกาเศษ ตอนนี้ลืมตาถึงดูคนที่มา และก็ภาพต่างๆสามัญมีสายตาเห็นสั้นเข้ามาทุกที ช่วงเวลา 2-3 นาทีมันก็เกิดมองอะไรไม่เห็นเลยนี่ลักษณะของคนจะตาย แต่ว่าจิตสบายใจสบายสิ่งที่เสียดายมากที่สุดก็คือ มองไม่เห็นพระ คือเวลาที่ลืมตาขึ้นมาจะดูพระพุทธรูปแต่มองไม่เห็นพระ รู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถจะมองเห็นพระองค์ที่รักได้ จึงได้พยายามหลับตาเสีย เอาจิตไปจับความรู้สึกนึกถึงภาพพระ ตอนนี้ความรู้สึกก็สมบูรณ์แบบสติสัมปชัญญะก็มีปกติ อาการปวดไม่มีแต่รู้สึกเป็นห่วงพระ เสียดายที่ภาพพระพุทธรูปที่มีความรัก รู้สึกเสียดายท่านมากเลยคิดเอาไว้ว่า เมื่อไม่เห็นก็ไม่เป็นไร จิตบอกกับตัวเองว่าแม่เคยบอกไว้ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าเราภาวนาว่าพุทโธ พระท่านจะไปหาเราทันที แล้วการที่พระมานี่จะไม่มาในภาพของพระพุทธรูป จะมาในร่างของพระที่เป็นทิพย์ ความรู้สึกของแม่บอกว่าอย่างนั้น เมื่อนึกขึ้นมาได้ก็มีความมีกำลังใจขึ้นว่าถ้ากระไดก็ดีเวลานี้เห็นพระภาพพระพุทธรูปมองไม่เห็น แต่ว่าถ้าภาวนาว่าพุทโธไว้พระท่านก็จะมาในภาพเป็นทิพย์ และสภาวะที่ท่านเป็นทิพย์นี่ก็ไม่รู้สึกว่าเป็นทิพย์เป็นยังไงอยากจะรู้นักว่าภาพพระที่เป็นทิพย์นั้นเป็นแบบไหน เป็นอันว่าคิดได้อย่างนี้แล้วก็เลยภาวนานึกถึงพระ แต่ตามหนังสือบอกว่าภาวนาเรียกพระนี่ว่ากันตามภาษาเด็ก ภาษาเวลานี้ก็ภาวนานึกถึงภาพพระขอให้พระมาช่วย ในใจก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเห็นท่าน ขอให้ท่านมาให้เห็นพอภาวนาได้ประมาณ3 รอบ หมายความพุทโธแล้วก็พุทโธ พุทโธ เท่านี้เองก็ปรากฏว่าภาพพระปรากฏ ท่านคราวนี้ท่านมาท่านไม่เป็นมีไม่มีลักษณะเป็นภาพพระพุทธรูป ท่านเป็นพระสงฆ์ มีรูปร่างสวยงามมากมีนิ้วมีแขนมีขาทุกส่วนกลมไปหมด ไม่เป็นเหลี่ยมเหมือนกับของเราตามปกติ ริมฝีปากท่านก็แดงน้อยๆรู้สึกแดงกล่ำน่ารัก แดงพอเหมาะพอสวยไม่แดงเกินไป รู้สึกน่ารักเป็นพิเศษผิวเนื้อก็เต็มทุกส่วน ไม่มีส่วนบกพร่องในจุดใดจุดหนึ่งเลย แล้วก็มองเห็น เวลาที่ท่านมองมา รู้สึกว่าท่านยิ้มน้อยๆกำลังน่ารักชื่นใจตอนนี้จิตใจดีมาก แต่ท่านก็ไม่พูดอะไรท่านยิ้มอยู่ตลอดเวลา ปกติอาตมาเองก็เป็นคนชอบคนยิ้ม อาตมาเองก็ชอบยิ้มให้คนอื่นที่เคยพบเห็น แต่ว่าถ้ายิ้มให้ใครเขาตั้ง3 ครั้ง และเขาไม่ยิ้มรับ ตอนนี้ก็มาเรื่องอุเบกขากันอีกแล้ว เป็นอันว่าคนนั้นตลอดชีวิตในเวลานั้นมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นนะจะไม่ยอมยิ้มให้อีกเลย ตอนนี้จะถือว่าเป็นมานะทิฏฐิ ก็ไม่แน่นัก เพราะว่าแต่พูดตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ท่านก็กล่าวว่าปูชาและปฏิปูชังวันโคปฏิวันทนัง เมื่อเราบูชาเขาเราก็จะรับการบูชาตอบ เราไหว้เขาเขาก็ไหว้ตอบ ในเมื่อเราบูชาเขาเขาไม่บูชาตอบ เราไหว้เขาเขาไม่ไหว้ตอบก็ไม่ควรจะไหว้กันต่อไป แต่นี้ในเมื่อเวลาเรายิ้มให้คนอื่นพยายามถึง3 ครั้งแต่เขาไม่ยิ้มด้วย แสดงว่าคนนั้นก็เลวเกินไปเราก็ไม่ยิ้มต่อไปดีกว่านี่ก็ตามความรู้สึกในสมัยนั้น แต่ว่าความรู้สึกในสมัยนี้ก็คงจะคิดเป็นเช่นนั้นเหมือนกันเมื่อเราให้เขาไม่รับเราก็จะให้ต่อไป พระพุทธเจ้ากล่าวว่าถ้าเราจะให้แก่คนที่เราควรให้เมื่อเขาให้เขาเขาก็ให้เราเราก็ควรให้ต่อไป ถ้าเราให้เขาเขาไม่รับเราก็ไม่ควรให้ต่อไป หรือว่าเราให้เขาเขาไม่ให้ตอบเราก็ไม่ควรให้นี่พูดตามทัศนะของ ท่าน บิดาของนางวิสาขาสอนลูก เป็นนั้นว่าตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าชอบใจในความยิ้มนะ ว่าตัวเองนะชอบยิ้มให้คนอื่นที่พบที่เห็นแต่ถ้ายิ้ม3 คราวเขาไม่ยิ้มรับ เราก็ไม่ยิ้มให้อีกเลย ตรงนี้ ตามหนังสือตกบอกว่าไม่ดี แต่ก็มาตอนนี้มีความรู้สึกว่าคงจะดี ด้วยการยิ้มให้เขาเขาไม่ยิ้มรับถึง3 วาระ นี่การยิ้มให้ของเราต่อไปเขาไม่ชอบใจจะทำให้เขาสะเทือนใจ สู้วางเฉยไม่ได้ เป็น อ่านกันต่อไปว่ามันเป็นเรื่องของคนที่ตามหนังสือเขียนไว้นะ ว่าตรงนี้ไม่ค่อยจะดีนัก แต่ก็เป็นเรื่องของคนที่มีกิเลส ว่ากันตามอารมณ์ปกติของคนมีกิเลส แต่ความจริงว่ากันตามความจริงคนที่ไม่มีกิเลสเขาก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน เมื่อตอนนี้เตือนท่านผู้อ่านว่าอย่าเอาอย่างนะปฏิบัติแบบนี้ไม่ดี แต่ว่าเวลาที่พูดนี่เห็นว่าดีควรทำ มันเป็นกรรมที่เป็นอกุศลหนังสือเขียนอย่างนั้นแต่ความจริงไม่ถูก ในเมื่อเราให้เขาเขาไม่รับ เราวางเฉยเป็นอุเบกขาญาณขอแก้หนังสือ นี่เป็นนั้นว่าจะเอาก็เลือกเอาแต่ ไม่ได้เตือนท่านว่าตอนไหนในหนังสือที่เป็นการที่ไม่ดีเนี่ย ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าเอาไปเป็นตัวอย่าง ตอนไหนที่ดีก็ควรเอาเป็นตัวอย่างเหมือนกับการเก็บผลไม้ ไม่ใช่ว่าเหมือนกับคนที่ต้องขึ้นต้นพุทราแล้วก็ขย่มลงมา ลูกไหนที่มันกินรสไม่อร่อยหนอนกินก็ไม่ควรจะกินลูกนั้น ลูกไหนที่มีรสดีก็กินลูกนั้นก็เหมือนกับฟังเรื่องราวของหนังสือนี่ก็เหมือนกัน ถ้าตอนไหนไม่ดีบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่านำไปปฏิบัติควรจะเว้นเสีย ถ้าตอนไหนที่ดีก็นำมาไปประพฤติปฏิบัติ ตอนนี้ก็มาคุยกันเรื่องภาพพระต่อไป เป็นนั้นว่าตอนนั้นมีความรู้สึกรักแล้วก็ชื่นใจในพระมากเพราะท่านยิ้มท่านสวยด้วย ท่านสวยแล้วก็สวยขึ้นเป็นลำดับทุกทีทุกทีทุกทียิ่งมองก็ยิ่งสวย ต่อมาก็มีแสงออกจากตัวมี6สี ที่เราเรียกกันว่าฉัพพรรณรังสี มองดูคล้ายพระอาทิตย์ทรงกรด แต่ก็สวยงามมากกว่าจนเทียบกันไม่ได้ ตัวท่านเองแทนที่เป็นสีเหลือง ก็กลับเป็นสีเป็นประกายทั้งองค์ อาตมาตอนนั้นรู้สึกว่ามองไปจนลืมตัว มองไปมองมาก็ปรากฏว่าตัวเองกลายเป็นคนสองคนนี่ซ้ำกันก่อนอ๋อนี่ซ้ำกันก่อนนี่ญาติโยมพุทธบริษัทขออภัยนะ เมื่อซ้ำแล้วก็ว่ากันไปเลยเพราะว่าหยิบหนังสือขึ้นมาไม่ทันสังเกตต้องขออภัยด้วย กลับมีสีเป็นประกายทั้งองค์จนมองจนลืมตัวมองไปมองมาก็ปรากฏว่า ตัวเองกลายเป็นคนสองคนคือคนหนึ่งยืนอยู่ ข้างคนเดิม แล้วก็ตัวใหม่นี่ก็มีความสวยสดสวยสดงดงามกว่ามองดูเนื้อใสเหมือนแก้ว มีผ้านุ่งเป็นสีทอง เสื้อเป็นสีทองมีแก้วประดับ เต็มผ้าไปหมดแพรวพราวสวยงามมาก มองดูที่เนื้อตัวเอง สีทองที่เป็นสีของผ้าเป็นแสงออกมาจับเนื้อมองดูเป็นทองทั้งตัว บนหัวมีชฎาทองประดับแก้วแก้วที่ประดับเสื้อผ้าและชฎามีแสงออกมามาก ตอนนี้ก็เลยลองขยับตัวดูเห็นมันคล่องแคล่วดีมีความเบาผิดปกติ การเคลื่อนไหวก็สะดวกมากดูตัวที่นอนเห็นนั่นก็ทราบว่า มันเป็นตัวของเราเอง แต่ก็ไม่มีความสวยสดงดงามอะไรเลยน่าเกลียดโสโครกทุกอย่าง มองแล้วก็รังเกียจไม่อยากจะเข้าไปแตะต้องมันเลย มองดูมันก็ไม่มีลมหายใจ ตอนนี้ความรู้สึกตามในใจว่ามีความรังเกียจอย่างที่สุด เห็นร่างเดิมมีประกายเป็นซากศพปรากฏเป็นภาพซากศพ ดูเข้าคว้าไปข้างใน <coughs> ก็เหมือนกับเป็นส้วมหรือว่าของที่ขังความสกปรกไว้ <coughs> แต่ความรู้สึกของใจเวลานั้นไม่มีความห่วงใยในภาพในร่างกายเดิมเลย แทนที่จะห่วงเกิดก็มีความรังเกียจอย่างหนักเกลียดมากเหมือนกับ คนเราที่แต่งตัวสะอาดชำระร่างกายดีแล้วจะให้เขาไปแตะต้องสุนัขเน่าเราไม่ต้องการฉันใด ความรู้สึกของร่างกายก็ความรู้สึกของจิตใจต่อร่างกายเดิมในเวลานั้นเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้ซ้ำกับงวดที่แล้วนะญาติโยมนะ เผลอไปก็ขออภัยด้วย ต่อมาก็หันมาดูพระ ข้าในเมื่อเข้าไปยุ่งกับร่างกายก็หันไปดูพระใหม่ปรากฏท่านหายไปเสียแล้ว ไอ้ความไอ้ตัวเดิมที่มันออกไปเนี่ยหมายความตัวที่ออกไปใหม่ <coughs> จากตัวเดิมก็วนเดินวนไปเวียนมาอยู่พักหนึ่ง รู้สึกว่ามันมีความสบายเป็นพิเศษ มีความเยือกเย็นพอเป็นสุขใจสงบตัวก็เบา ความเจ็บปวดใดๆก็ไม่ปรากฏขึ้นปวดก็ไม่มีเมื่อยก็ไม่มีเจ็บก็ไม่มีมีความสบาย เมื่อเดินไปเดินมาก็ชักอึดอัดใจที่ยืนอยู่บนบ้าน อยากจะลงไปเดินเล่นหลังบ้านโดยที่นั่นเห็นว่าเย็นสบายดีคือว่าหลังบ้านในตามปกติมีต้นไม้ แล้วก็มีอากาศร่มรื่นชื่นใจเป็นที่ชอบใจอยู่เสมอ แต่ว่าการไปนอกบ้านเป็นปกติ หรือว่าการที่จะไปไหนคลาดจากสายตาของแม่ จะต้อง อำลาท่านก่อนแจ้งให้ท่านทราบ ถ้าว่าไม่บอกท่านในยามปกติ ถ้าไปไหนคลาดสายตาท่านไม่แจ้งให้ท่านทราบ นั่นก็หมายความว่าจะต้องพบกับกระบี่อาญาสิทธิ์ก็คือไม่เร็ว <coughs> ถ้าจะว่าไปตามความจริงสมัยนี้ก็จะหาว่าแม่เนี่ยเคร่งเครียดมาก แต่อาตมาเองก็มีความรู้สึกภายหลังว่าแม่เป็นคนรักระเบียบ เป็นเหตุให้ต่อมาในภายหลังการเรียนหนังสือไม่เคยถูกตีเลย เพราะว่าระเบียบที่แม่ใช้มาซะจนชิน ในเมื่อคำสั่งใดของครูห้ามว่าสิ่งนี้ไม่ดีสิ่งนั้นไม่ดี <coughs> ก็ปรากฏว่ามันไม่หนักเท่าที่แม่ห้ามก็มีความเบา เมื่ออยู่โรงเรียนเคยไม่เคยถูกทำโทษแม้แต่ครั้งหนึ่ง แต่นั้นเวลาที่จะออกไปข้างนอกถึงแม้ว่าตัวมันจะเป็นตัวที่สอง แต่ว่าใจมันก็เป็นใจเดิม ความรู้สึกในระเบียบเดิมย่อมมี จึงเข้าไปหาท่านแม่ก่อนและยกมือไหว้ท่าน บอกลาท่านว่าจะไปหลังบ้าน แต่ท่านเองก็ไม่ยอมพูดด้วยท่านมองแต่เจ้าคนที่มันนอน นะ มันนอนอยู่มันไม่หายใจ แล้วมันก็สกปรกมันก็น่าเกลียดด้วยประการทั้งปวง เอามือไปจับตัวท่านหวังให้ท่านรู้ตัวท่านก็ไม่เหลียวมามอง ในเมื่อไปหาท่านแม่แม่ท่านไม่สนใจก็เลยไปหาท่านลุง หวังว่าถ้าบอกแม่ไม่สนใจบอกลุงก็พอได้ ถ้าเวลาท่านแม่ไม่เห็นลุงอาจจะรับรองว่ามันบอกฉันแล้ว แต่ท่านลุงก็เข้าทำนองเดียวกัน ทีนี้ไปหาใครในที่นั้นทั้งหมดที่เขานั่งอยู่ก็ไม่มีใครเขาสนใจ เมื่อไม่มีใครสนใจก็เลยถือโอกาสว่าไปเอาละในเมื่อท่านไม่รู้ก็ขอลา จึงได้เดินลงบันไดบ้านแล้วก็เลี้ยวออกไปยืนอยู่ข้างทาง ผ่านหลังบ้านมีความรู้สึกสบายใจมาก ลมเย็นสบายอากาศโปร่งสายตามองได้ยาวมีความสุข นี่ก็มีความสดชื่นไม่มีกังวล ขณะที่ยืนอยู่ที่หลังบ้านได้ยินเสียงคนบางคนบนบ้าน ที่เขาสนใจกับเจ้าคนที่นอนไม่มีลมปราณ ได้ยินเสียงเขาร้องไห้ ก็มีความรู้สึกแปลกใจคิดว่าเขาร้องไห้ทำไมกัน เห็นเขาร้องไห้แต่เมื่อมีญาติตาย หรือว่าเสียของที่รัก แต่นี่ไม่มีใครตายสักคน เขาร้องไห้ทำไมกันนี่ความรู้สึกนั้นเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงร่างกายมันตายแต่ใจมันไม่ได้ตายใจเวลานั้นมันมีความสุขมีรูปร่างหน้าตาสวยกว่าเดิมเบากว่าร่างกายเป็นแก้วลองหลับตาคิดดู เครื่องประดับก็เป็นทองทั้งหมดผ้านุ่งใส่เสื้อนี่เป็นทอง แล้วก็มีเพชรเป็นเครื่องประดับมีชฎาสวมเหมือนกับพระเอกลิเกแต่สวยกว่ามาก <coughs> ความสุขมันมีก็เลยไม่มีความสนใจกับร่างกายที่มันนอนอยู่ ความรู้สึกว่าตายมันก็ไม่ปรากฏ เพื่อเหมือนกับเราทิ้งเสื้อผ้าที่ขาดรุ่งเร่งเก่าแล้วก็สกปรก มานุ่งผ้าใหม่ที่มีราคาสูงและร่างกายสมบูรณ์แบบมีความสุข เราจะไปห่วงอะไรกับผ้าเก่าร่างกายของเราก็เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นบรรดาญาติโยมที่ฟังในตอนนี้ตอนที่พระพุทธเจ้าบอกให้ตัดขันธ์ห้าในวิปัสสนาญาณ ว่าร่างกายที่เราทรงอยู่นี่มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราจะรู้สึกว่าตอนนี้ร่างกายที่เราทรงอยู่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริงๆเราจริงๆคืออธิสมานกายที่เข้ามาอาศัยเหมือนกับภาพตัวที่สองที่ปรากฏ เพราะนั้นว่าเมื่อฟังเขาร้องไห้ก็คิดว่าเขาร้องไห้ทำไม คิดแล้วก็ไม่สนใจยืนอยู่หลังบ้านอยู่สักครู่หนึ่ง ยืนอยู่นานไม่ทันจะถึง10 นาที เวลานี่เป็นเวลาโดยประมาณ ก็เห็นคนมาจากเดินทางทิศใต้เป็นแถวยาวเหยียด จึงได้คอยดูอยู่ข้างทางคิดในใจว่าพวกนี้เขาไปไหนกัน เมื่อพวกเขาเข้ามาใกล้ก็เห็นชายสี่คน คุมมา คือว่าคนสี่คนนี้นุ่งผ้าสีเขียว เหมือนกันหมดตัวก็ใหญ่มากสูงมากพวกที่เดินตามหัวตามมานะหัวของคนพวกนั้นแค่เข่าของคนที่คุมมาเท่านั้นเอง เห็นเขาใหญ่ ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ นี่ทำไมแต่สี่คนนี้ก็จึงใหญ่นัก เมื่อแกใหญ่ได้เราก็ลองใหญ่ดูที่ ลองทำตัวให้มันใหญ่เท่าเขาตัวมันก็ใหญ่มากเหมือนกัน ใหญ่แล้วก็สูงเท่าเขา คนสี่คนที่คุมคนมาเดินนำหน้าคนหนึ่งเดินนำหน้า มีสมุดข่อยในมือ สองคนเดินขนาบข้างอยู่สองข้างคนที่สี่เดินท้าย แสดงว่าเป็นการควบคุมการหนี เมื่อหัวหน้าใหญ่เข้ามาถึง อาตมาเองในตอนนั้นมีความรู้สึกว่า ให้ความเคารพนอบน้อมที่แม่สอนยังปรากฏว่าเห็นผู้ใหญ่ต้องไหว้ และพบคนที่แก่กว่าหนึ่งวันถือว่าเขาเป็นพี่ต้องไหว้จึงได้เข้าไปยกมือไหว้เขา แล้วก็ถามว่าคุณลุงครับ เขาเมื่อถามแล้วเขาก็มองมาดูหน้าแล้วเขาก็ แทนที่จะพูดเขาเปิดสมุดข่อย พอเปิดสมุดข่อยดูพอเปิดแป๊บแกเหม็นแกพลิกมากเนี่ย แกก็เลยบอกว่าพ่อหนูเนี่ยไม่มีชื่อในบัญชีนะหลานนะ หลานยังเข้าบ้านไปเถิดประเดี๋ยวแม่จะบ่นหา แล้วแกก็จูงมือฉันมาที่บันไดบ้าน แล้วบอกขึ้นไปบนบ้านฉันนะลูกนะ ฉันหลานนะ แต่ขืนมายืนอย่างนี้แล้วก็ผิดระเบียบที่แม่สอนแต่ประเดี๋ยวแม่จะบ่นหา เมื่อเขาจูงมาที่บันไดบ้านแล้วเขาก็เดินกลับไปนำขบวนต่อไป สำหรับอาตมานี่มีนิสัยเสียมาตั้งแต่เด็ก ถ้าทุกอย่างมีอะไรให้สงสัย สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจะต้องเปลื้องความสงสัยให้ได้ ของที่อยู่ในหีบของที่อยู่ในห่อ ถ้าไม่สามารถจะรู้ได้ก็ต้องรื้อ วาทะอันใดวาจาใดที่ผู้ใหญ่พูด ถ้าเราไม่เข้าใจ และก็เป็นเหตุสุดวิสัยในตอนนั้นจะต้องพยายามค้นคว้าทันที แม้แต่เครื่องจักรเครื่องกลต่างๆเห็นเขาทำได้เราก็ต้องทำบ้าง ถึงแม้ว่าทำไม่ดีเท่าเขาทำพอใช้บ้านได้ก็เอานี่เป็นนิสัยเดิมชอบค้นคว้า ถ้ามีอะไรสงสัยไม่ปล่อยความสงสัยในครอบงำจิต เป็นอันว่าเมื่อตะลุงแกไปนำขบวนต่อไปอาตมาก็มีความแปลกใจคิดว่าตะลุงนี่ท่าทางจะยังไงไงเสียแล้ว เราถามว่าไปไหน ดันเปิดบัญชี แล้วก็บอกว่าไม่มีชื่อในบัญชี ไอ้เรื่องอะไรของแกที่จะมาบังคับเราฮะ อยู่ๆจะบังคับไม่มีได้บัญชีตามไม่ได้ยืนอยู่หลังบ้านก็ไม่ได้นี่มันไม่ใช่วิสัยของคนดีเนี่ย ถือว่าเสียเกินไป ไม่ได้ในเมื่อสงสัยแบบนี้ปล่อยเนี่ยต้องถามเอาความให้ได้จึงได้เดินตามแกออกไปอีก เห็นคนที่ผ่านไปข้างหน้าไปก็เป็นคนที่เคยรู้จักหลายคน เขาก็เป็นคนตำบลเดียวกัน แล้วก็ทราบดีว่าคนหลายคนเนี่ยเขาตายไปหลายวันแล้ว ก็เลยมาสงสัยว่าเมื่อเขาตายไปแล้วทำไมคนเดินอยู่ได้ยังไง ไอ้คนตายนี่มันเดินไม่ได้ แต่ทำไมพวกคนตายที่มันเดินไปเดินมาเดินกันเป็นแถวไอ้ตัวเองตายไม่อยากรู้ฮะ พอถึงคนที่กระนาบข้าง เดี๋ยวนะตอนนั้นแล้วก็คนท้ายยังถามเขาแบบนั้น เขาก็ทำแบบเดียวกันก็เลยสงสัยใหญ่คือเขาถามเขาเขาบอกไม่มีชื่อกลับไปสนู เลยเกิดความสงสัย ได้ตอนสงสัยที่จะเรื่องความสงสัยได้ยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาหมดเสียแล้วนี่ ก็เป็นเอิญเป็นว่าคัดเศษหน้านี้เนี่ยบังเอิญจริงๆเผลอไป ซ้ำกับวันก่อนเข้าก็ต้องขออภัยบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท แต่คิดว่าดีเหมือนกันฟังมาวันจากวันก่อนกว่าจะถึงวันนี้อาจจะลืมไปเสียแล้ว แต่ทั้งนี้ก็ต้องขอแก้ตัวอย่างน้ำขุ่นๆขึ้นเชี่ยวความผิดในการพลั้งเผลอ เป็นความผิดก็แต่มาอรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้วขอลาก่อน วันหน้าพบคนใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี